ราชาแห่งวงเวทตอนที่ห้าร้อยสิบสี่ธนาคารเอลฟ์ ชูเทียนในเวลานี้ได้ถูกห้อมล้อมไปด้วยเหล่าเอลฟ์ที่ชื่นชมเขาไม่ว่าจะเป็นเอลฟ์สาวเล็กสาวน้อยต่างก็ผลักดันกันเข้ามาถึงกับทำให้หญิงหญิงตาขุ่นเคืองเลยทีเดียว ทุกคนต่างก็ต้องการลายเซ็นของชูเทียนกันหมดเลยไม่เว้นแม้แต่เอลฟ์เด็กเล็ก ฮีทำอะไรกันหน้าขายหน้ายิ่งนัก ประธานสภาเอลฟ์ออกูซือตาได้ตะคอกออกมาเสียงดัง เหล่าเอลฟ์บริเวณนั้นก็รีบถอยออกไป ในเวลาเดียวกันราชาเอลฟ์หลานซือโหลเตอร์ก็ได้ปรากฏออกมาพร้อมกับสภาเอลฟ์คนอื่นๆอีกหลายตนนอกจากนี้ยังมีรักษาการเจ้าเมืองเล็กแห่งนี้ด้วยจากนั้นเว่ยเว่ยอันก็ตามมาด้านหลังกับคนอีกหลายคนเมื่อเห็นชูเทียนนางก็ส่งสายตาพริบๆให้ในทันที งานเทศกาลของเอลฟ์ในครั้งนี้ชูเทียนที่ได้รับคำเชิญให้มาร่วมด้วยถึงกับทำให้เว่ยเว่ยอันมีความสุขเป็นอย่างมาก แม้ว่าท่านประธานสภาเอลฟ์หน้าตาจะดูซีดเซียวไม่ค่อยน่าดูนักแต่ภายในดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยเปลวเพลิงที่ข่มเอาไว้ หลังจากที่เขาได้คอยปกครองควบคุมเหล่าเอลฟ์ให้อยู่ในกฎเกณฑ์มานานหลายปีท้ายที่สุดแล้วขนบธรรมเนียมก็ถูกทำลายไปจนหมดสิ้น แล้วจะให้เขายินยอมง่ายๆได้อย่างไรกันล่ะ ที่จริงแล้วชูเทียนก็คิดถึงเรื่องนี้อยู่บ้างเนื่องจากว่าออกูซือตาก็ไม่ค่อยชอบเขาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่เขาก็ไม่สะทกสะท้านอะไรมากมายหรอกเขาก็นำหญิงหญิงไปทักทายกับทุกคนในทันที เอ๊ะเจ้าคือเจ้าเมืองฉีจีชูเทียนอย่างนั้นหรือ เอลฟ์หลายๆตนได้จ้องมองไปยังชูเทียนด้วยความอยากรู้อยากเห็น นี่คือกลุ่มของเอลฟ์ที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากพวกเขาเป็นเจ้าเมืองของเอลฟ์เมืองต่างๆซึ่งถูกนับให้เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับต้นของป่าแห่งความวุ่นวายเลยทีเดียว เมื่อถูกทักทายเช่นนั้นชูเทียนก็ไม่ได้รู้สึกแปลกใจอะไรนักเพราะเขารู้ตัวดีว่าเขาก็พอมีชื่อเสียงอยู่บ้างถึงแม้ว่าความแข็งแกร่งโดยรวมของเมืองฉีจีของเขานั้นจะไม่มากมายนักแต่ก็เพราะว่ามีเผ่าซูเหรินคอยปกป้องอยู่แม้แต่กลุ่มอิทธิพลขนาดใหญ่ในเวลานี้ก็ยากที่จะยุแย่เขาได้ ในขณะที่ป่าแห่งความวุ่นวายนั้นต่างก็เต็มไปด้วยกลุ่มอิทธิพลมากมายอีกทั้งยังมีอันตรายซ่อนอยู่ทุกที่ด้วยเช่นกัน เอ้ยหากชายผู้นี้ไม่ใช่ชูเทียนและยังจะเป็นใครได้อีกล่ะ ราชาเอลฟ์หลานซือโหลเตอร์ก็ได้แนะนำชูเทียนต่อเจ้าเมืองคนอื่นๆของเผ่าเอลฟ์ ก่อนที่จะกล่าวกับชูเทียนว่า หืม ข้าได้ยินมาว่าเจ้าเมืองชูเทียนเพิ่งกำราบอาณาจักรต้าโจทางทิศเหนือมาอย่างนั้นหรือดูเหมือนว่าอิทธิพลของท่านจะเพิ่มขึ้นมาไม่น้อยเลยนับเป็นเรื่องที่ควรเฉลิมฉลองจริงๆ โดยข้านั้นก็มีภารกิจมากมายเลยเพิ่งจะเดินทางมาถึงเมืองเล็กแห่งนี้ต้องขอบคุณแทนเหล่าเอลฟ์จริงๆที่ได้เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย หญิงหญิงที่เห็นราชาเอลฟ์ดูสุภาพด้วยนางก็ค่อนข้างรู้สึกกระอักกระอ่วนใจ นางจึงได้กล่าวตอบมาว่า ข้าไม่คิดเลยว่าจะได้รับเชิญมาณที่แห่งนี้ พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมาก เว่ยเว่ยอันก็กล่าวขึ้นมาทันควัน อืม ข้าขอให้ต้าเกอฉูเทียนมาเองแหละ ออกูซือตาก็เผยท่าทางไม่สบอารมณ์ยิ่งนัก เมื่อได้ยินสิ่งที่เว่ยเว่ยอันกล่าว ฮะ เทศกาลของเอลฟ์กลับเชิญมนุษย์เข้าร่วมเนี่ยนะ มันสมเหตุสมผลแล้วอย่างนั้นหรือ หลายๆคนก็ได้แต่จ้องมองตาปริบๆอย่างช่วยอะไรไม่ได้ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันฤกษ์งามยามดีก็ตามที ในขณะที่ชูเทียนก็รู้ตัวดีว่า เขาก็เป็นเหมือนกับคนนอกคนหนึ่งที่ได้รับเชิญเข้ามา ซึ่งเมืองฉีจีและป่านิรันดร์นั้นได้ร่วมมือกันมาระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะประสบผลสำเร็จในระยะต้นแล้วด้วย การจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันจริงๆแบบนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่หาได้ไม่ง่ายเลยทีเดียว ในเวลานั้น เจ้าเมืองเอลฟ์ตนหนึ่งก็กล่าวออกมาว่า หากไม่มีหอคอยนำส่งถูกสร้างขึ้นมา จะทำให้พวกเราได้เข้าร่วมงานที่สำคัญเช่นนี้ได้อย่างไรกัน ซึ่งหากว่าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็นะ การจะเข้าร่วมงานเช่นนี้ แทบจะปฏิเสธแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยด้วยซ้ำ อืม ใช่แล้วใช่แล้ว เทคโนโลยีของเจ้าเมืองฉูเทียนนั้น นับว่าน่าชื่นชมเป็นอย่างมากเลย เจ้าเมืองเอลฟ์อีกหลายตนก็กล่าวยกยอฉูเทียน เอ้ย ข้ารู้สึกว่าเผ่าเอลฟ์ของพวกเราเนี่ย ตามหลังมนุษย์ไปไม่น้อยเลยนะ ฉูเทียนก็เร่งรีบตอบในทันที เอ้ย เผ่ามนุษย์หาได้มีอะไรไหม การที่ได้ร่วมมือกับเผ่าเอลฟ์ต่างหากล่ะ ถึงจะทำให้เจริญรุ่งเรือง <laughs> ในขณะที่ออกูซือตาและกลุ่มหัวโบราณของเขา ต่างก็ดูทะมึงทึงไม่ต้อนรับแขกเลยแม้แต่น้อย เผ่าเอลฟ์และหอการค้าปาฏิหาริย์ที่ได้มีการเปิดการค้าขายซึ่งกันและกัน ตอนนี้ก็มีเหล่าเอลฟ์กำลังสร้างดินแดนของตัวเองขึ้นมาใหม่ ในขณะที่หลายๆพื้นที่นั้นแทบจะไม่ได้ติดต่อกับโลกภายนอกเลย ดังนั้นแล้วการจะเห็นพวกเขาเดินทางไปไหนมาไหนก็แทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ แต่ในตอนนี้ราชาเอลฟ์ได้ทำการเชื่อมดินแดนแต่ละแห่งเข้าด้วยกันด้วยหอคอยนำส่ง นั่นจึงทำให้เหล่าเจ้าเมืองเกือบทั้งหมดยืนอยู่ฝั่งราชาเอลฟ์ ในเวลาต่อมา ชูเทียนก็ได้มานั่งอยู่ข้างๆราชาเอลฟ์ โดยมีเมืองหญิงหญิงเตรียมสเต็กเนื้อเอาไว้ให้ ทุกๆท่าน นี่คือสเต็กเนื้อ พวกเราปรุงขึ้นมาจากพ่อครัวยอดเยี่ยม ที่มีฝีมือในการปรุงเป็นอย่างมาก โดยการปรุงขึ้นมาด้วยพลังเวท ฮะ ขอบใจนะหญิงหญิง โอ้ รสชาติยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลย งั้นเจ้าเองก็ลองลิ้มรสผลไม้ลึกล้ำของป่าจันทราเงินด้วยสิ หญิงหญิงที่เป็นสาวงาม นิสัยอ่อนโยน เข้ากับคนอื่นๆได้ง่าย อีกทั้งนางยังเป็นตัวเอกในภาพยนตร์หลายเรื่อง ซึ่งได้ฉายในเผ่าเอลฟ์ด้วย นั่นจึงทำให้นางเป็นที่นิยม และได้รับการต้อนรับจากเผ่าเอลฟ์อยู่เหมือนกัน เอลฟ์หลายๆคนต่างก็ชื่นชอบนาง ในขณะเดียวกัน ทุกคนต่างก็ต้องการลิ้มลองเนื้อสเต็กของนางไม่น้อยเลย นี่คือหมายเลขมือถือของข้านะ ทุกๆคนสามารถติดต่อข้าได้เลย เอ๊ะเอ๊ะอะไรนะ นี่เจ้ายังไม่มีมือถืออีกหรอ แล้วเครื่องมือสื่อสารล่ะ ฮะ เครื่องมือสื่อสารก็ยังไม่มีอีกอย่างนั้นหรอเนี่ย โห รู้ไหมว่าพวกเราได้เตรียมเอาไว้แล้ว ตั้งแต่สัญญาณยังมาไม่ถึงด้วยซ้ำน่ะ นี่คือเสียงของเหล่าเอลฟ์มากมายที่ต่างถกเถียงกันไปมา งานชุมนุมของเผ่าเอลฟ์ในครั้งนี้นั้น มีเอลฟ์มากมายที่มาจากต่างถิ่นหลากหลายสถานที่ หลายต่อหลายคนที่รู้จักหญิงหญิงและชูเทียน พวกเขาก็ได้ชิมอาหารกระป๋องรสชาติที่พิเศษมาจากดินแดนของตัวเองด้วยแล้ว แต่เมื่อได้เห็นเนื้อสเต็กนี้ ต่างก็ต้องการเข้ามาแลกเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว ทำให้อาหารของหญิงหญิงนั้นมีไม่พอ นางจึงตัดสินใจบอกกล่าวว่าจะนำทุกคนเข้าไปในเมืองฉีจีในวันพรุ่งนี้ ซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่าเอลฟ์หนุ่มสาวไม่น้อยเลย เหล่าเอลฟ์นั้นถือว่าเป็นเผ่าที่มีทรัพยากรมากมายเลยทีเดียว สำหรับงานในเทศกาลครั้งนี้ หลักๆแล้วก็เป็นการแลกเปลี่ยนอาหาร ชื่นชมศิลปะและความงาม มีทั้งการแสดงดนตรีต่างๆอีกหลายอย่าง ฉูเทียนก็เข้าใจดีว่าทำไมอารยธรรมของเผ่าเอลฟ์นั้นถึงเชื่องช้า เพราะพวกเขาใส่ใจในทุกรายละเอียด ชื่นชมความงามของศิลปะเป็นอย่างมาก เรื่องนี้มันแทบจะกลายเป็นสัญชาตญาณของเผ่าเอลฟ์เลยซะด้วยซ้ำ เพราะเอลฟ์นั้นไม่ได้ชอบการต่อสู้มาตั้งแต่กำเนิด ดังนั้นแล้วจึงไม่ชอบเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่แสวงหาพลังและความร่ำรวย ในเวลานี้ฉูเทียนที่เห็นเหล่าเอลฟ์เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ก็ทำให้ภายในจิตใจของเขามีความสุขไปด้วย ในตอนนั้นเขาก็ได้กล่าวออกมาว่า เออ ข้าคิดว่าการแลกเปลี่ยนค้าขายสิ่งประดิษฐ์ของพวกท่าน ไม่เห็นต้องจำกัดแต่เผ่าเอลฟ์ด้วยกันเลย เพราะในป่าแห่งนี้มีตระกูลขนาดใหญ่อีกมากมาย มีอีกหลากหลายอาณาจักร ทำไมพวกท่านไม่มีความสนใจที่จะแลกเปลี่ยนค้าขายกับพวกเขาล่ะ ไร้สาระ ออกูซูตาก็รีบแค่นเสียงออกมา ไม่ว่าจะเป็นอสูรวิญญาณที่ไร้ยางอายก็ดี หรือพวกมนุษย์ที่โลภมาก จะให้เผ่าพันธุ์เหล่านั้นมาติดต่อกับพวกเราอย่างนั้นหรือ เผ่าเอลฟ์ไม่ต้องการมีความสัมพันธ์กับพวกชั่วร้ายนั้นเด็ดขาด เอ๊ะ ไอ้ตาเฒ่าเนี่ย ดูเหมือนว่าเกินจะเยียวยาแล้วจริงๆนะเนี่ย คงไม่สามารถดัดนิสัยหัวรั้นนี้ได้อีกต่อไป ในขณะเดียวกัน ราชาเอลฟ์ก็รีบกล่าวเสริม เจ้าเมืองฉูเทียน ท่านมีความคิดที่ดีเช่นกัน แต่ทว่าค่าใช้จ่ายของการสร้างหอคอยนำส่งนั้น มันไม่ถูกเลย แม้ว่าเผ่าเอลฟ์จะได้สิทธิ์ฟรีมาส่วนหนึ่ง แต่การค้าเองก็จำเป็นต้องมีการเคลื่อนย้ายสินค้าจำนวนมหาศาล บางทีคงจะไม่สามารถที่จะรองรับค่าใช้จ่ายจำนวนมากขนาดนั้นได้ หอคอยนำส่งที่มีการสร้างขึ้นมาที่เมืองเอลฟ์ต่างๆนั้น หากว่าต้องการเดินทางไปมาเป็นประจำแล้วก็ ทุกๆเดือน จำเป็นต้องใช้ศิลาก่อเกิดจำนวนหลายร้อยอันเลยทีเดียว ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ หากว่ามีประชาชนหลายร้อยคนหลายหมื่นคน ใช้หอคอยนำส่งพร้อมๆกัน ก็นับว่าเป็นจำนวนมหาศาลเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นป่านิรันดร์ บางทีก็รู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะยอมรับกับค่าใช้จ่ายขนาดนี้ได้ ภายในจิตใจของชูเทียนถึงกับสั่นไหว และกล่าวอย่างเชิงออกมา เฮ้ย เผ่าเอลฟ์มีทรัพยากรมากมาย ใหญ่ต้องใส่ใจกับค่าใช้จ่ายด้วยล่ะ ท่านเจ้าเมืองฉูเทียน ท่านกล่าวผิดไปแล้ว ในตอนนั้นเจ้าเมืองเอลฟ์ตนหนึ่งก็กล่าว เผ่าเอลฟ์ของพวกเรานั้นไม่เคยทำธุรกิจมาก่อนเลย แม้ว่าพอจะมีศิลาก่อเกิดอยู่บ้าง แต่ก็เป็นสิ่งที่เก็บไว้มาตั้งแต่บรรพชน จะให้มาใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยได้อย่างไรกัน เฮ้ย ยายท่านต้องคิดเช่นนั้นด้วย ตอนนี้ดินแดนเผ่าเอลฟ์และเมืองฉีจี ก็แทบจะเชื่อมกันอยู่แล้ว หากว่าพวกเราร่วมมือกัน โดยนำจุดแข็งของแต่ละฝั่งมาร่วมกันแล้วก็ ข้าคิดว่ามันจะสามารถสร้างมูลค่าได้อย่างมหาศาลเลย ในตอนนั้น ราชาเอลฟ์ก็พยักหน้าเห็นด้วย อืม รองเจ้าเมืองเมืองชิงอู่เองก็ได้ลองพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับกฎเกณฑ์เรื่องนี้มาบ้างแล้ว เผ่าเอลฟ์ในเวลานี้ก็มีเทคโนโลยีในการสื่อสารที่เพียบพร้อม ตลอดจนการเข้าร่วมศูนย์การค้าปาฏิหาริย์ ซึ่งพวกเราไม่จำเป็นต้องออกมาจากดินแดน ไม่จำเป็นต้องออกมาค้าขาย ก็สามารถที่จะค้าขายสินค้าพิเศษของพวกเราไปยังภายนอกได้ อีกทั้งยังไม่ได้ละเมิดคำสอนของบรรพชนด้วย ซึ่งจะสามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับพวกเราได้เหมือนกัน เมื่อได้ยินเช่นนี้ ออกูซือตาก็ไม่มีวิธีจะค้านใดๆเลย กับเรื่องดังกล่าวนี้นั้น ไม่ต้องบอกเลยว่าสภาเอลฟ์ไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะห้ามราชาเอลฟ์ได้ เอ กับข้อตกลงที่ท่านหญิงได้ทำการร่วมมือกับพวกเขานะหรือ ที่จริงแล้วนั้น มันเพียงพอหรือไม่นะ หัวใจของฉูเทียนถึงกับสั่นไหวเล็กน้อย ทันใดนั้น เขาก็มีความคิดบางอย่างขึ้นมา เออ ที่จริงแล้ว ข้ามีความคิดบางอย่างที่อยากแนะนำ ข้าต้องการที่จะพัฒนาเผ่าเอลฟ์ให้ได้รับผลประโยชน์มากกว่านี้ ในขณะที่ราชาเอลฟ์นั้นก็มีความคิดอยู่ในใจมากมายเช่นกัน แต่ทว่าในเมื่อฉูเทียนแนะนำเขา เขาจึงต้องการรู้อยู่แล้วเป็นธรรมดา เออ อะไรอย่างนั้นหรือ ฉูเทียนก็ค่อยๆเสนอแนวความคิดของตัวเองออกไปอย่างระมัดระวัง ดวงตาของราชาเอลฟ์ถึงกับเปล่งประกายทันที เขาได้พูดคุยกับเหล่าเจ้าเมืองของเผ่าเอลฟ์ต่างๆที่อยู่รอบๆ ซึ่งทุกคนต่างก็พยักหน้าไปมาเห็นด้วย ราวกับว่ายอมรับแผนการนี้ และนอกจากนี้แล้วดูแต่ละคนยังตื่นเต้นด้วย หืม พวกเขาต่างก็รู้สึกนับถือฉูเทียนไม่น้อยเลย ซึ่งต้องไม่ลืมว่าหอการค้าปาฏิหาริย์นั้นได้ช่วยเหลือเผ่าเอลฟ์ไปมากมายเลยทีเดียว แม้แต่เว่ยเว่ยอันเองก็ดีใจตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยเลย นางที่เชิญฉูเทียนมาเป็นพิเศษในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะให้ฉูเทียนเป็นที่รู้จักกับเผ่าเอลฟ์ตนอื่นๆมากขึ้น แต่ก็ไม่คิดเลยว่าผลมันจะออกมาเป็นเช่นนี้ นางไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้ปรึกษาพูดคุยเรื่องที่สำคัญกันขนาดนี้น่ะ ในอนาคตข้างหน้า การที่พวกเขาร่วมมือกันนั้น มันก็ยิ่งจะทำให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเรื่อยๆอีก ฉู่เทียนที่เห็นเหล่าเอลฟ์ยอมรับ เขาก็รู้สึกโล่งใจไม่น้อยเลย เขารู้สึกยินดีเป็นอย่างมาก เพราะฉู่เทียนก็เข้าใจในส่วนหนึ่งดีอยู่แล้วว่า แผนการนี้ดูเหมือนว่าเมืองฉีจีจะขาดทุนอยู่ แต่จริงๆแล้ว เขาก็ยังได้รับผลประโยชน์ที่ไม่น้อยเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเมืองฉีจีในเวลานี้จะเจอปัญหาใหญ่ แต่เรื่องที่เขาได้เสนอออกไปนี้ มันจะช่วยบรรเทาได้เยอะเลย ท่านรองเจ้าเมือง ท่านรองเจ้าเมือง ท่านได้ยินหรือไม่ว่า เผ่าเอลฟ์เพิ่งประกาศเรื่องสำคัญกับเจ้าเมืองของพวกเราไป ดวงตาของเตอลอลีซือได้เปล่งประกายร้องออกมาเสียงหลงเลยทีเดียว เมืองชิงอู่ก็วุ่นอยู่กับงานมากมาย เมื่อได้ยินสิ่งที่เตอลอลีซือกล่าว นางก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย นางรู้ดีว่าเตอลอลีซือไม่ใช่คนกระตุกกระตาก แต่เรื่องที่ทำให้นางตื่นเต้นขนาดนี้ มันต้องเป็นเรื่องใหญ่อย่างแน่นอน เอ๊ะ เจ้าหมายถึงเรื่องที่ฉู่เทียนไปยังดินแดนของเผ่าเอลฟ์เมื่อวานนี้นะหรือ เขาได้ทำเรื่องอะไรอย่างนั้นหรอ เตอลอลีซือได้กลืนน้ำลายลงอย่างช้าๆ เอ่อ เผ่าเอลฟ์ได้ประกาศจัดตั้งธนาคารแห่งที่สองขึ้นในทวีปแห่งนี้แล้ว นั่นก็คือธนาคารเอลฟ์ เมืองชิงอู่ก็ชำเลืองมองออกไป เผ่าเอลฟ์ทำการสร้างธนาคารขึ้นมาอย่างนั้นหรือ นี่นี่มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ย เมืองชิงอู่ก็เร่งรีบค้นหาข้อมูลในทันที ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องทำให้นางประหลาดใจ ข่าวที่เผ่าเอลฟ์เตรียมจะสร้างธนาคารขึ้นมานั้น มันเป็นเรื่องจริง นับว่าเป็นผลประโยชน์ต่อเผ่าเอลฟ์ไม่น้อยเลย ในขณะเดียวกันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้อย่างสมเหตุสมผล เพราะว่าเผ่าเอลฟ์ที่ต้องการใช้หอคอยนำส่งและระบบขนส่งต่างๆ โดยการเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์การค้าอย่างรวดเร็ว แน่นอนว่าจะสามารถทำให้แลกเปลี่ยนข้อมูลและการใช้จ่ายต่างๆได้ด้วย ซึ่งไม่ต้องเอ่ยเลยว่าการขายทรัพยากร การผลิต การขายสินค้าพิเศษ หรือการพัฒนาเทคโนโลยีอื่นๆ รวมทั้งการสร้างโรงภาพยนตร์ สื่อบันเทิงต่างๆ แน่นอนว่ามันได้รับความนิยมกับเผ่าเอลฟ์เป็นอย่างมาก เผ่าเอลฟ์ที่ทำการประกาศสร้างธนาคารนั้น ก็เพื่อเป็นการเตรียมตัวสำหรับป่านิรันดร์และเมืองหลักต่างๆของพวกเขา มันจะเป็นการระดมเงินลงทุนกับธนาคาร เป็นการจัดเตรียมการกู้เงินให้กับเหล่าเอลฟ์ตนอื่นๆในการลงทุน เรื่องเช่นนี้ไม่ใช่ว่าเป็นการยกระดับเผ่าเอลฟ์ขึ้นมาเลยไม่ใช่หรือ ในขณะที่รูปแบบการสร้างธนาคารนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกเขาต้องการทำอะไร นี่เป็นการส่งเสริมเรื่องที่ยอดเยี่ยมเลย อย่างแรกได้มีการประกาศขายคลังสินค้าต่างมิติให้กับเผ่าเอลฟ์สิบแห่ง โดยที่เผ่าเอลฟ์จะได้ใช้พื้นที่นี้เก็บเงินของธนาคารด้วย นอกจากนี้แล้วยังมีการขายปัญญาภูตสิบตนกับเผ่าเอลฟ์เพื่อให้เผ่าเอลฟ์สามารถทำงานได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ในขณะที่มีการเชื่อมโยงระบบจัดการของระบบธนาคารเข้ากับพวกเขาอีกด้วย กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ หอการค้าปาฏิหาริย์ได้ทำการสนับสนุนธนาคารเอลฟ์อย่างเต็มที่นั่นเอง แต่ทว่าทำไมพวกเขาถึงทำเช่นนั้นล่ะ แล้วธนาคารเอลฟ์กับธนาคารแห่งปาฏิหาริย์จะไม่ต้องเกิดการแข่งขันกันหรอกเหรอเนี่ย เพราะต้องไม่ลืมว่าเผ่าพันธุ์เอลฟ์นั้นเป็นกลุ่มอิทธิพลขนาดใหญ่เลยทีเดียว ถึงแม้ว่ากลุ่มของหอการค้าปาฏิหาริย์จะมีความสามารถมากแค่ไหน แต่การจะแทรกซึมเข้าไปในเมืองเหล่านั้น ก็ยากที่จะทำสำเร็จได้ แต่ไม่ว่าจะอย่างไร ป่านิรันดร์ของเผ่าเอลฟ์ที่มีราชาเอลฟ์เป็นผู้ปกครอง ก็สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกคนได้ ดังนั้นก็จะทำให้พวกเขารู้สึกวางใจในการฝากศิลาก่อเกิดทั้งหมดที่พวกเขามี ซึ่งเผ่าเอลฟ์นั้นนับว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่นึกถึงศักดิ์ศรีของตัวเองเป็นอย่างมาก ซึ่งการสร้างธนาคารเอลฟ์ขึ้นมาเช่นนี้ มันก็เหมือนกับการช่วยขยายธนาคารแห่งปาฏิหาริย์ให้ขยายตัวออกไปได้เร็วขึ้น โดยที่เมืองฉีจีไม่ต้องพยายามอะไรเลยไม่ใช่หรือ